สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องคาใจกัน เกี่ยวกับสัญลักษณ์ ไอ้รูปเบลต์และมีถุงลมเนี่ยนะครับ กลมๆในตามคู่มือนะครับ ได้ระบุไว้ว่าไฟเตือนนี่คือไฟของถุงลมนิรภัย นะครับ จะทำหน้าที่ตรวจสอบตัวเองทุกครั้งเมื่อบิดกุญแจ หรือว่ากดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ หรือเราสตาร์ทรถเนี่ยนะครับ ไฟเตือนตรงนี้จะสว่างขึ้นเป็นเวลาหลายวินาที และจะดับลงนะครับ และจะดับลงย้ำเลยนะฮะ นั่นแสดงว่าระบบ เอส อาร์ เอส หรือถุงลมปกติ หากถุงลมนิรภัยมีปัญหาไฟเตือนจะสว่างค้างอยู่ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เรามาลองดูกันนะครับ เราลองกดสวิตช์กุญแจไปที่ on อันนี้กดทีหนึ่งนะครับ กดครั้งที่สองเป็นไฟสีเขียวนี่คือ on เห็นไหมครับ ไฟถุงลมจะขึ้น จะขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะ ดับไป นี่คือ ปกตินะครับ ไม่เกี่ยวกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ถ้าให้ดูว่าเข็มขัดนิรภัยตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เสียบนะครับ ยังไม่ได้เสียบ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีเตือน อ่ะ งั้นเราลองสตาร์ทรถดูก็ได้บางคนว่าสตาร์ทรถวิ่งไปเดี๋ยวมันจะเตือนนะครับ ทั้งมิราจและแอททราจนะครับ ไม่ไม่มีตัวเตือนเรื่องของ อ่า สวิตช์ไอเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็หวังว่าน่าจะหายคาใจกันแล้วนะครับ ผมสำหรับใครที่ติดค้างขึ้นค้างนานเกิน สักห้าระดับเป็นผมเรียกว่าเป็นระดับนาทีแล้วกัน ติด เกินหนึ่งนาทีขึ้นไปก็ไม่ยอมดับนี่เข้าศูนย์ด่วนครับ อันตราย